สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวคู่นี้กันนะครับ เอส โฟร์ Plus จาก ASICS ครับเพื่อนๆ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลย แต่มาแล้ว เอส โฟร์ Plus Yogiri จาก ASICS ครับ นี่หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ โอ้ยหมุนตัวหลายรอบนะ คู่นี้ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ คิดว่าพอคลิปนี้ออนเนี่ย เพื่อนๆน่าจะมีหลายคนนะครับที่ได้มีโอกาส ซื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเขาก็ วางขายในประเทศไทยแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามากันแน่นอนนะครับ ราคาก็ ใช้ได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันด้วยนะเรื่องราคา นะ โอเค เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เอส โฟร์ Plus Yogiri นะครับจาก ASICS นะครับ ชุดโฟมเป็น เป็นโฟมตัวท็อป อยู่ชั้นบนที่เป็นสีขาวครีมตรงนี้นะครับ FlyteFoam Turbo Plus ชั้นล่างใช้ FlyteFoam นะครับ มีแผ่นคาร์บอนรองอยู่ตรงกลาง นี่คือจุดเด่นนะครับของรองเท้าคู่นี้เลย ครับ แล้วก็หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะครับ บริเวณ Outsole เป็น ASICS Grip นี่ก็อยู่ใน ASICS สาย Racing แทบทุกคู่แหละ ASICS Grip นะครับ มีบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีบริเวณตรงท้ายของรองเท้านี่แบบนี้นะครับ เว้าตรงกลางไว้นะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับคู่อื่นนะนี่ไง Meta Speed ก็คล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบางนะครับ แบบนี้นะครับ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มนะ และจริงๆของ ASICS สาย Speed บุนุ่มแทบทุกคู่นะ ไม่ว่าตัว Racing ตัวท็อปสุดก็บุนุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าผ้าก็เป็นผ้า mesh Engineer Mesh ธรรมดา นี่ นี่คือหน้าตาของ เอส โฟร์ Plus Yogiri นะครับ จุดเด่นก็คือโฟมนี่แหละ โฟมนะครับที่ทำให้คู่นี้นั้นต่างจากคู่อื่นนะครับ อ่ะทีนี้ ประวัติของรองเท้าคู่นี้หน่อย เอส โฟร์ Plus Yogiri นะครับ ตระกูล เอส โฟร์ ก่อนจะมาเป็น เอส โฟร์ Plus นะ เอส โฟร์ ก่อนนะเพื่อนๆ ตระกูล เอส โฟร์ เนี่ยมันออกมาสักพักแล้ว แต่ผมจำปีที่แน่ๆไม่ได้นะว่าออกมาช่วงเวลาไหน ถ้าเพื่อนๆคนไหนจำได้ช่วยคอมเมนต์บอกกันที เอส โฟร์ เนี่ยเป็นรองเท้าที่ ASICS เนี่ยผลิตออกมาเพื่อขายที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับสำหรับ เอส โฟร์ เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Sub โฟร์ เอส ยู บี แล้วก็เลขสี่ เลขสี่ เลขสี่ นั่นเองนะครับ เอส โฟร์ ก็สำหรับนักวิ่งที่อยากจะวิ่งมาราธอน ฟูลมาราธอนเนี่ยนะครับจบภายใน สี่ ชั่วโมง รองเท้าคู่นี้ก็ออกแบบมาเพื่อนักวิ่งกลุ่มนั้น แต่ถ้าเป็น Meta Speed เนี่ยก็จะเป็นนักวิ่งที่ทำเวลาต่ำกว่า สาม ชั่วโมงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมงวิ่งได้ไหมใส่ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับประวัติของเขาคือประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พัฒนาต่อมานะครับ รุ่นแรกสุด เอส โฟร์ Plus เนี่ยเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะออกช่วง ปลายปลายปีที่แล้วมั้ง อืม ถ้าจำถ้าผิดขออภัยนะเพื่อนๆแต่ปลายปลายปีที่แล้วอ่ะจำได้ว่าผมอ่ะไปที่ญี่ปุ่นพอดีช่วงเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ วันที่ผมกลับอ่ะช่วงนั้นอ่ะวันที่ผมกลับอ่ะมันเป็นวันที่ เอส โฟร์ Plus Yogiri อ่ะจะวางขายเป็นวันแรก ผมไปที่ร้าน ASICS ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันตอนกลางคืน แล้วผมก็เดินเข้าไปคุยกับพนักงานขายบอกเอ้ย เนี่ย เราได้ยินมาว่าพรุ่งนี้มันจะมีไอ้คู่นี้วางขายนะหยิบให้เอาโชว์รูปให้เขาดูนะครับเขาบอกว่าใช่ ตอนนี้ของอยู่ในสต็อกแล้วเรียบร้อย เราก็แบบขายให้เราก่อนได้ไหม <laughs> เราอยากได้ เขาบอกไม่ได้ ต้องขายพรุ่งนี้เท่านั้น บอกโอ้พรุ่งนี้เรากลับประเทศไทยแล้วก็บอกก็เขา say sorry มาก็คือเสียใจด้วยนะ ไม่ได้จริงๆ เขาต้องขายในวันรุ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ผมก็กลับมาโอเค แล้วก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับไปรอบนี้จะต้องไปซื้อมาให้ได้นะครับ แล้วก็ไปโตเกียวมาราธอนแล้วก็ได้คู่นี้มาแหละ เอส โฟร์ Plus Yogiri เนี่ยแหละครับ อ่ะทีนี้ครับเพื่อนๆครับ แล้วไอ้ตัว เอส โฟร์ Plus Yogiri เนี่ยนะครับ มันอยู่ในอ๋อเดี๋ยวขอโทษ ผมยังไม่ได้พูดถึงชื่อใช่ไหมชื่อยงกิริเนี่ยชื่อมันมาจากไหนใช่ไหมครับ โยกิริเนี่ยมันเป็นคำเป็นคำผสมกันระหว่างคำว่ายงที่แปลว่าสี่นะถ้าผมพูดผิดขออภัยนะผมก็อ่านมาอีกทีนะครับ ยนที่แปลว่าสี่กิริที่แปลว่าตัดตัดสี่หรือต่ำกว่าสี่ก็ตรงกับชื่อของเขาละครับ เอส โฟร์ นะครับต่ำกว่าสี่นะครับก็นี่เป็นที่มาของชื่อนะอ่ะทีนี้ละอีกคู่นี้เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหนของรองเท้าสาย speed จาก ASICS นะครับตอนนี้สาย speed ของ ASICS เนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันนะ ถ้าเราพูดถึงยุค traditional ยุคอดีตที่ผ่านมาก็จะเป็นรองเท้าแบบสายพื้นบางนะครับอย่างเช่นพวก Tarter Sortie Magic อะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ กลุ่มรองเท้าเหล่านั้นเนี่ยก็ยังขายอยู่นะครับแต่ขายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นหลัก ที่ประเทศอื่นๆอย่างประเทศไทยเราเนี่ย มันแทบจะไม่ค่อยมีคนใส่แล้วอะ่ะน้อยมากแล้วก็ ASICS Thailand ก็ไม่ได้เอาเข้ามาขาย เป็นจริงเป็นจังแล้วอะครับเท่าที่ผมจำได้คือ น่าจะสักประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วที่วางขายแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็เงียบไปเลยนะครับหลังจากมีตัวเอ่อ Meta Speed พวกนี้มาเนี่ยเขาก็เงียบไปเลยไม่ไม่เอาตัวพวก Tarter อะไรพวกนี้เข้ามาขายไม่เข้ามาทำตลาดอย่างจริงจังนะครับก็เข้าใจได้เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้มันเปลี่ยนไป นักวิ่งหลายๆคนก็หันมาสนใจรองเท้าที่มีโฟมที่หนาขึ้นแต่ยังได้รับการตอบสนองที่ดีและมีแผ่นคาร์บอนด้วยไอ้พวกรองเท้ากลุ่มนั้นน่ะมันเป็นรองเท้ายุคโบราณไม่ใช่ยุคโบราณสิมันเป็นยุคอดีต เมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่ นักวิ่งที่ชอบทำความเร็วนะครับสายซิ่งเนี่ยนิยมใส่กันรองเท้าพื้นบางนะครับ ไม่ได้มี โฟมที่หนาไม่ได้มีการตอบสนองอะไรไม่มีการ support อะไรที่ดีมากนักนะครับพวกอย่าง Tarter Sky Sen Sky Sensor ยังมีนะ Tarter อย่างเงี้ย Sortie Magic อย่างเงี้ยครับนะ ก็อันนั้นเป็นยุคอดีตนะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยในสาย speed ของ ASICS มีรุ่นไหนบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับผมมีคู่นี้ Evo Ride Speed สอง นะครับนี่คือตัวเริ่มต้นเลยใช้ FlyteFoam Blast นะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้นของสายสายซ้อม คู่นี้เป็นสายทำความเร็ว แต่เป็นสายซ้อมนะฮะนี่นะครับคู่นี้ แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Hyper Speed Hyper Speed สี่เนี่ยเอ่อผมไม่มียังไม่มีนะครับ แต่ Hyper Speed เนี่ยผมเคยลองไหมยังไม่เคยลองเลย ตั้งแต่รุ่นแรกรุ่น สอง รุ่น สาม จนถึงรุ่นปัจจุบันรุ่น สี่ ยังไม่เคยลอง แต่รู้ว่ามีตั้งแต่แรกสุดแล้วตั้งแต่มันออก Hyper Speed รุ่นที่ หนึ่ง Magic Speed รุ่นที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็มี Magic Racer เอ้ย Meta Racer เออ Meta Racer นะครับรุ่นแรกนะครับ ก็ใครเคยลองก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะ ใครเคยจำได้ตระกูล Meta Racer เอยที่ผมเคยรีวิวมานะ Magic Speed รุ่นแรกอย่างเงี้ย แล้วก็ Hyper Speed เนี่ยใครเคยลองในคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าถ้าเคยลองนี่แสดงว่าเราก็เป็นยุคช่วงเปลี่ยนผ่านยุค มันเป็นยุคแรกที่ ASICS พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองนะครับ พัฒนา Product พัฒนารองเท้าขึ้นมาเพื่อให้มันตอบโจทย์กับสมัยยุคสมัยนะครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงคู่นี้ไปแล้วนะ training คู่ซ้อมแล้วพูดถึง Hyper Speed อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ย Magic Speed ก็เป็นตัวที่ขึ้นมาจาก Hyper Speed อีกที Magic Speed คู่นี้เป็นรุ่นที่ สี่ แล้วครับ ผมลองแต่รุ่นแรก รุ่น สาม รุ่น สอง ไม่ได้ลองข้ามไป มาลองรุ่นที่ สาม แล้วก็รุ่นที่ สี่ คือรุ่นนี้นะครับ นี่คือรุ่นที่ สี่ ทีนี้ในบ้านเราก่อนหน้านี้ก็จะขายเป็นรุ่นนี้เลย นั่นก็คือ Meta Speed ใช่ไหมนั่นคือคู่นี้คือ Meta Speed Edge Paris นะครับ หรือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวก Meta Speed Sky Meta Speed Edge Meta Speed Sky Plus Edge Plus นะครับ มันขาดไป มันมีคู่นี้แหละ มันจะแทรกอยู่ตรงกลาง ระหว่าง Magic เนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางเนี่ย เนี่ยตรงกลาง เอส โฟร์ Plus จะเป็นรองเท้าที่อยู่ตรงกลางครับ ถ้าคู่นี้คือ Training ทำความเร็วแล้วก็แข่งแข่งขันนะครับ full marathon ได้ แต่อาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องเวลา เอส โฟร์ Plus ก็คือคาดหวังเวลาว่าจะต้องวิ่งต่ำกว่า sub โฟร์ ส่วน Meta Speed ก็เป็นตัวท็อปสุดที่คาดหวังว่าจะต่ำกว่า sub สาม sub สาม นั่นเองครับ ทีนี้ก็พอจะทราบกันแล้วนะครับว่าตำแหน่งของตัว เอส โฟร์ Plus Yogiri เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของสาย speed ของ ASICS นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ แล้วก็เทียบกับรองเท้ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมคิดว่าผมอยากจะเริ่มต้นจากตัว Evoride สอง ก่อนแล้วกันเนอะ Evoride สองเนี่ย Evoride Speed สองเนี่ยครับ คู่นี้เนี่ยใช้ FlyteFoam Blast นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลย สูงส้นเท้าสูง สามสิบสี่ หน้าเท้าสูง ยี่สิบเก้า นะครับ drop อยู่ที่ ห้า น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยสี่สิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ไม่มีแผ่นคาร์บอน เป็นรองเท้า training ราคาก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท เป็นตัวเริ่มต้นตัว training ไง Hyper Speed ไม่มีค่าไปก่อน เดี๋ยวถ้าได้มาจะมาอัปเดตกันอีกที แล้วก็ต่อกันที่คู่นี้ครับ Magic Speed สี่ นะครับ Magic Speed สี่ จากราคาเดิมจากคู่นี้ สี่พันเก้าร้อย นะ ก็ขยับขึ้นมาเป็น หกพันสองร้อย บาท หกพันสองร้อย บาท เพื่อนๆได้อะไรบ้างนะครับ โฟมที่มีความหนาขึ้นนะครับ โฟมส้นเท้าเนี่ยจะสูงอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า หน้าเท้าสูงที่ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ drop คู่นี้อยู่ที่ แปด นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กรัมในขนาด สิบ ยู เอส โฟมได้ FlyteFoam Turbo ที่เป็นก้อนตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ FlyteFoam Turbo นะครับ แต่มันจะเป็นแค่ก้อนบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่เป็น FlyteFoam Turbo อยู่ด้านในด้วย แล้วก็โฟมสีขาวแล้วก็สีเขียวที่เหลือเนี่ยจะเป็น FlyteFoam Blast สองชั้นนะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอน อ่าเขาโชว์แผ่นคาร์บอนที่อยู่ด้านในตรงนี้ด้วย Evoline Speed สอง ไม่มีนะครับ แล้วก็ Hyper Speed จะไม่มีแผ่นคาร์บอน จะมีเริ่มต้นที่ตัว Magic Speed สี่ นะครับ โอเค น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบหก กรัมเนอะ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นตัว เอส โฟร์ Plus คู่นี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กรัม น้ำหนักลดลงนะ ขนาดเท่ากันนะ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบสี่ กรัม โฟมใช้ FlyteFoam Turbo Plus ไม่ได้ไฟไม่ได้ใช้แค่ FlyteFoam Turbo เป็นก้อนเหมือนกับตัว Magic Speed สี่ นะ อันนี้เป็นก้อนเล็กๆที่บริเวณหน้าเท้านะครับ แต่คู่นี้คือใช้ FlyteFoam Turbo Plus ตัวท็อปสุดลากยาวตั้งแต่ต้นหน้าเท้าจนถึงส้นเท้าเลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชั้นล่างเป็น FlyteFoam FlyteFoam เฉยๆ <coughs> ไม่มีเทอร์โบ <coughs> ไม่มีพระบาส ไม่มีอะไรนะ FlyteFoam เฉยๆเลย แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนซึ่งซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ได้โชว์ออกมานะน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบสี่ นะครับ drop อยู่ที่ หก จะสังเกตว่าจะต่ำกว่า Magic Speed สี่ Magic Speed สี่ อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ แต่ เอส โฟร์ Plus เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ต่ำกว่าครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจากเดิม หกพันสองร้อย บาท ในในรุ่นนี้ Magic Speed สี่ ก็จะอัพขึ้นมาเป็น เอส โฟร์ Plus ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท นี่ราคาขายที่ไทยนะ เออผมได้มาจากญี่ปุ่นเนี่ย สองหมื่นสองพัน เยนนะครับ แล้วก็ได้ tax free มาด้วยก็เหลือที่ สองหมื่น เยน ตอนที่บัตรเครดิตเรียกเก็บมาก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เอ่อ เจ้าตัว Magic Speed สี่ เนี่ย ราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เยนครับ ราคาจะถูกกว่านะครับ ประมาณ สามพันห้าร้อย เยนประมาณแถวๆนี้นะนะ ก็ถ้าเทียบกันเนี่ย ก็ถือว่าตั้งราคาได้สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่า หกพันสองร้อย แล้วก็ขยับมาเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ต่างกันเนี่ย สามพันห้าร้อย เยนกับ หนึ่งพันห้าร้อย ไง ก็ใกล้เคียงกันนะ แต่จริงๆตอนที่ผมคิดอะ ตอนที่ผมคาดเดาราคาถ้าขายในไทยนะ ผมคาดว่ามันน่าจะขายสักประมาณ เจ็ดพัน มัน เจ็ดพัน แน่ๆ เพราะว่าคู่นี้มันขับมันเปิดมาที่ หกพันสองร้อย แล้ว คู่นี้มันต้องอยู่ที่สักประมาณ เจ็ดพันสองร้อย หรือไม่ก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แต่พี่เล่นไป เจ็ดพันเจ็ดร้อย เลย ผมก็เออ แอบแรงไปนิดหนึ่งมันต้องบอกว่าแอบแรงไปนิดหนึ่งถ้าสัก เจ็ดพันสองร้อย หรือ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยมันยังโอเคไงอ่ะแต่มันก็ต้องมีส่วนลดไงที่หน้าร้าน ASICS เขาก็จะมีส่วนลดอยู่แล้วครับจะส่วนลดของสมาชิกเองเอยหรือว่าจะเป็นส่วนลดของบัตรเครดิตอะไรพวกนี้เขาก็จะมีให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคู่นี้ก็อาจจะมีส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป โอเค ทีนี้ถ้าเทียบกับคู่ถ้าเอา เอส โฟร์ Plus คู่นี้มาเทียบกับนี่พี่ใหญ่สุดเลยนะนั่นก็คือ Meta Speed Meta Speed Edge เนี่ยมันเป็นตัวท็อปที่อัดเทคโนโลยีทุกอย่างไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโฟมโฟมก็ใช้ FlyteFoam Turbo Plus สองชั้น และมีแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งถ้าเทียบกับตัว เอส โฟร์ Plus เนี่ยก็ ชั้นล่างอ่ะที่ตัว เอส โฟร์ Plus เนี่ยใช้ FlyteFoam แต่ Meta Speed ใช้ Turbo ทั้งก้อนเลยมีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะครับทั้งคู่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันหน้าผ้าก็จะต่างกันไปด้วยหน้าผ้าของตัว ไอ เอส โฟร์ Plus เนี่ยก็ใช้เป็น Engineer Mesh ธรรมดาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น Meta Speed เนี่ยก็จะใช้ Motion Wrap สองจุดศูนย์ นะ ก็ถือว่าเป็นหน้าผ้าที่บางมากๆนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาน้ำหนักดีมากๆด้วยสองคู่นี้ในขนาด สิบ ยู เอส เท่ากันนะเพื่อนๆนะน้ำหนักจะต่างกันนะครับ Meta Speed Edge Paris เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ในขณะที่ เอส โฟร์ Plus Yogiri อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กรัม ต่างกัน ห้าสิบ กรัม อืม ดูสิ ผมว่าสิ่งที่ทำให้ต่างก็คือหน้าผ้า Motion Wrap สองจุดศูนย์ แล้วก็โฟมที่ใช้ FlyteFoam Turbo Plus ทั้งก้อน ในขณะที่คู่นี้ เอส โฟร์ Plus ใช้ FlyteFoam ทำให้น้ำหนักนะมันเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบ กรัมนะครับ แผ่นคาร์บอนมีเหมือนกันเลยนะครับ เอาโซก็หน้าตาประมาณนี้ นี่เอาโซเขาใช้หน้าตาแบบพิมพ์เดียวกันหมดเลยป่ะเนี่ย เออ อ๋อไม่ ไม่ ไม่ นี่ดูเอาโซ เอาโซของไล่จากซ้ายมาขวา ซ้ายมือผมก็คือฝั่งนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาด้วย โอเค นี่ และนี่คือเอาโซของทั้งสี่คู่นะครับ ซ้ายทางนี้ Meta Speed Edge Paris นะครับ แล้วก็ ตัว เอส โฟร์ Plus Yogiri นะครับ ใช้ ASICS Grip เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี เอาโซในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญบริเวณหน้าเท้า แล้วก็ส้นเท้านะครับ เว้าตรงกลางไว้นะครับ ส่วนรองเท้าที่เป็น training นะครับ อย่าง Magic Speed สี่ เนี่ย ก็ใช้ ASICS Grip เหมือนกัน แต่ของ เอ่อ Evoline Speed สอง เนี่ยเขาใช้ เอ เอช เอ อาร์ เอ เอช อาร์ เอ อาร์ เออ เอ เอช เอ อาร์ มันไม่ใช่ ASICS Grip อ่ะ มันเป็นเทคโนโลยีเดิมนะครับ outsole เดิมนะครับนี่ ก็เน้นเรื่องความทนทานนะครับ ก็มี outsole ที่เยอะขึ้นหน่อย เต็มพื้นที่ขึ้นหน่อยนะครับสำหรับ Magic Speed สี่ ก็จะเต็มพื้นที่แบบนี้เลย ส่วนคู่นี้มันเป็น training ที่น้ำหนักเบาอ่ะ ผมว่าเขาเลยทอนน้ำหนักลงด้วยนะครับ เอาบริเวณตรงกลางเท้าตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ เพื่อทอนน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ให้เบาลง เพราะคู่นี้แค่ สองร้อยสี่สิบ กรัมเองเนี่ยนะ ส่วนเรื่องความสูงของโฟมนะครับระหว่าง สอง คู่นี้นะครับ ASICS Meta Speed Edge Paris เนี่ยส้นเท้าสูงที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ หน้าเท้าสูงที่ สามสิบสี่จุดห้า drop อยู่ที่ ห้า นะครับ ส่วนเจ้า เอส โฟร์ Plus เนี่ยสูง สี่สิบ หน้าเท้า สามสิบสี่ drop หก นะครับ ราคาขาย แปดพันห้าร้อย บาท กับคู่นี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ เพื่อนๆครับ โอเค ถ้าเทียบราคาญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เยนนะครับ หกพันสองร้อย บาทไทย สองหมื่นสองพัน เยน เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทไทยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้าย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เยน แปดพันห้าร้อย บาทไทย ลองเทียบราคาแล้วก็แอบงงๆนิดนึง เออ เห็นไหมผมบอกแล้วคู่นี้มันต้องประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย <laughs> มันถึงจะกำลังสวย เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันห้าร้อย แถวๆเนี้ยสวยกว่านะครับ ข้ามไปอันนี้เรื่องราคาเราไม่ไม่พูดถึงดีกว่า เพราะว่าก็อยู่ที่ ASICS มันอาจจะเป็น limited ก็ได้นะ แบบเข้ามาน้อยจำกัดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใครซื้อราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทก็คอมเมนต์กันบอกมานะครับ อยากรู้ว่าใครซื้อแล้วบ้างนะครับผมอ่ะเมื่อกี้เราเล่าทั้งหมดไปแล้วนะ เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกผมหลังจากที่ใส่คู่นี้ทดสอบกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงครับไป
โอเคเพื่อนๆครับ ลองแล้วนะครับสำหรับ Yogiri เอส โฟร์ Plus เป็นยังไงบ้าง เรื่องการสวมใส่ ผมใส่ตรงไซส์นะครับ บวกมันที่ หนึ่งจุดห้า เซน เท้าผมยาวจริง ยี่สิบหกจุดห้า ใส่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ การสวมใส่นี่เหมือนกับใส่รองเท้า racing คู่อื่นๆของ ASICS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Magic Speed สี่ Meta Speed Edge Paris นะครับ หรือว่าจะเป็น Evoline Speed สอง นะ ผมใส่แล้วคล้ายกันนะครับ ข้างในเนี่ย ผมว่าโครงสร้างข้างในเขาออกแบบดีไซน์มาให้มันใกล้เคียงกัน เอ่อ จะต่างกับก็คือไอตัวของ Meta Speed Edge Paris เนี่ยที่ใส่แล้วต่างกันรู้สึกว่าหน้าผ้ามันบางกว่านะครับ ข้างในมันโปร่งกว่านิดนึงนะครับ แต่คู่นี้ เอส โฟร์ Plus เนี่ยพอผมมัดเชือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มัด เอ่อ ที่ runner loop นะครับ รองเท้าติดเท้าดีมากๆ กระชับเท้าดีนะครับ ผมไม่มีปัญหาส้นหลุดเวลาที่ใส่คู่นี้วิ่งนะครับ ไม่ว่าจะทำความเร็วในย่านไหน ผมถอยลงไปถึงเพสสี่เนี่ย รองเท้าก็ไม่หลุดนะครับ ติดเท้าดีตลอดทาง เรื่องการสวมใส่ผมว่าเป็นมาตรฐานของ ASICS อ่ะ คือเป็นไซส์ เป็นรองเท้า Racing ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนใส่ Magic Speed อยู่นะครับ ก็สามารถเลือกไซส์ให้ตรงกับ Magic Speed สี่ ได้นะครับ หรือใครที่ใส่ Meta Speed Edge Paris Sky Paris นะครับ ก็เลือกไซส์เดียวกันได้เลย ไม่มีปัญหานะครับ ผมใส่ตรงไซส์บวกที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะ เท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ใส่ที่ ยี่สิบแปด ครับ ทีนี้มาต่อกันที่ตัวของพื้นโฟมบ้างนะครับ หลายๆคนคงอยากรู้ว่า feel เป็นยังไงครับ แน่น มีความนุ่มนะครับ มันเป็น feel รองเท้า layer สอง layer ที่แบบชัดมากๆครับ คือถ้าเกิดผมใส่แบรนด์ไหนที่มันเป็นรองเท้าสอง layer feeling มันจะเป็นประมาณนี้ คือมันจะมีความรู้สึกว่าแน่นอยู่ที่บริเวณฝ่าเท้าด้านล่างที่เราสัมผัสกับพื้นนะครับ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยมันจะนุ่มนะครับ เอ่อ feeling ที่มันผสมผสานกันแบบนี้มันทำให้รองเท้าเนี่ยตอบสนองดีด้วย นุ่มนิดๆด้วยนะครับ แล้วก็มั่นคงดี อันนี้สำคัญเลยนะ ผมว่าสิ่งที่หลายๆคนคาดหวังนะครับจากรองเท้า racing ก็คือแม้ว่ามันจะเด้งมันจะนุ่มยังไงแล้วก็ตามเนี่ยขอให้มันมีความมั่นคงด้วย เวลาวิ่งมันจะได้สบายขึ้นง่ายขึ้นอ่ะผมว่าคู่นี้เนี่ย เอส โฟร์ Plus เนี่ยก็เป็นคู่หนึ่งที่ตอบโจทย์ได้นะครับ ตอบสนองดีมากนะครับ พื้นโฟมเนี่ยมัน firm แน่นนะ แต่มันมีมันมีความนุ่มนะครับที่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ตรงกลางอ่ะพื้นตรงกลางอ่ะไอตัว FlyteFoam Turbo Plus นั่นแหละที่มันเป็นความนุ่มนิดๆแล้วมันเด้งตอบสนองดีนะครับคู่นี้เด้งดีเด้งสนุกมากเลยคาร์บอนที่อยู่ข้างในก็แบบตอบสนองได้เวลาที่เราทำความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็รองเท้าช่วยพาเราส่งไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับผมวิ่งที่ย่านความเร็วประมาณสัก pace เจ็ดก็ easy ธรรมดาแหละซอยเท้าเร็วหน่อยนะครับก็ตอบสนองดีพอขึ้นขยับ ห้า สี่ ปุ๊บโอ้โหยิ่งสนุกเลยนะทีนี้เราลองมาเทียบกับรองเท้ารุ่นอื่นของ ASICS ดูบ้างนะครับที่เป็นสาย speed เหมือนกันเอาคู่ที่ใกล้เคียงที่สุดเลยนะนั่นก็คือ Magic Speed สี่ เอ็ม จี โฟร์ พื้นหนากว่านะครับผมรู้สึกว่าตอนที่เราใส่รองเท้า เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยมันมันมีการ support มากกว่า พื้นโฟมเนี่ยนุ่มกว่านิดนึงนะแล้วก็ตอบสนองได้ไม่ชัดเจนเท่ากับตัว เอส โฟร์ Plus ถ้าเอาเรื่องการตอบสนองอ่ะเด้งดีเนี่ย เอส โฟร์ Plus เนี่ยกินขาดเลยแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องการ support นะครับเพื่อวิ่งระยะไกลแล้วเกิดคุณไม่ได้อยากทำความเร็วมากนักเนี่ยผมว่าไอ้ เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะมีความนุ่มแล้วก็โฟมก็หนานะครับเน้น support มากขึ้นมันเป็นรองเท้า racing ที่ support ได้ด้วยอ่ะถ้าเทียบกันกับตัว เอส โฟร์ Plus นะแต่ เอส โฟร์ Plus คือเป็นรองเท้า Racing ที่ใช้ทำความเร็วได้มีความมั่นคงดีตอบสนองดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันต่างกันระหว่างสองคู่นี้ เอส โฟร์ Plus กับ Magic Speed สี่ ครับเพื่อนๆครับต่อมาครับเพื่อนๆครับถ้าไปเทียบกับตัว Meta Speed Edge Paris บ้างจะเป็นยังไงครับอันนี้ก็ต้องยอมเขาเลยนะมันเป็น Racing ตัวท็อปที่ท็อปสุดแล้วนะครับน้ำหนักเบากว่านะแล้วก็การตอบสนองก็ดีกว่าด้วยนะครับพื้นโฟมเนี่ยมันมันตอบสนองแบบเต็มๆอ่ะทั้งแผ่นเลยนะครับคือไม่มีความรู้สึกว่าชั้นล่างนุ่มแน่นอะไรไม่มีมันโฟมมันเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับใช้ FlyteFoam Turbo Plus ทั้งก้อนเพราะนั้นมันไม่มีความรู้สึกสอง feeling อ่ะมันเป็น feeling เดียวครับตอบสนองดีดีกว่า เอส โฟร์ Plus Yogiri แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าต่างก็คือไอตัวของ Meta Rocker นะครับความเป็น Rocker Shape ของตัว Meta Speed เนี่ยมัน aggressive กว่ามันชันกว่ามันเชิดหน้ามากกว่าเพราะนั้นพอใส่คู่นี้ Meta Speed Edge Paris เนี่ยเราจะถูกบังคับให้พุ่งไปข้างหน้ามากกว่าการใส่ตัว เอส โฟร์ Plus Yogiri ครับเพื่อนๆถ้าให้แนะนำว่า เอส โฟร์ Plus เนี่ยเหมาะกับใครนะครับใครอยากได้ Racing Shoe นะครับจาก ASICS แล้วยัง เคยเคยไปลอง Meta Speed แล้วรู้สึกว่ามันพุ่งไปหน่อยนะมันพุ่งไปนิดนึงนะครับ แล้วก็โฟมเนี่ยมันรู้สึกว่า firm แน่นไปหน่อยนะครับ ก็อาจจะมาลองคู่นี้ได้ คู่นี้ผมว่า feeling มันต่างกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือความมั่นคงคู่นี้ผมคิดว่าใส่ง่ายกว่าใส่สบายกว่าตัว Meta Speed Edge นะครับแล้วก็น้ำหนักก็ดีกว่า เอ็ม จี โฟร์ ด้วยนะ ก็ใส่ซ้อมทำความเร็วนะครับ Tempo Day สนุกกว่า เอ็ม จี โฟร์ Interval สนุกกว่าใส่ Racing ก็ใส่ได้สบายกว่า Meta Speed มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ คือใครชอบ Feeling แบบนี้ไปลองมาแล้วแล้วรู้สึกว่าไอ้ตัว Magic Speed สี่ ก็หนักไปหน่อย ไอ้ Meta Speed แปด มันก็ซิ่งไปนิดนึง เราไม่ได้ขนาดนั้น ก็นี่แหละคู่นี้อาจจะเป็นคำตอบของเพื่อนๆนะครับ ส่วนระยะในการทำการคู่นี้ก็แน่นอน Full Marathon Sub โฟร์ เขาชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะครับ ใส่ Full Marathon วิ่ง Sub โฟร์ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้อง Sub โฟร์ ก็ได้นะ เราจะใส่วิ่งแบบ Sub ห้า ก็ได้อะไรนี้ Sub หก ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลย แต่คู่นี้มันออกแบบมาเพื่อให้ใส่ Sub โฟร์ ครับ แล้วก็ใส่วิ่ง Full Marathon ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้อยากฟังความเห็นของเพื่อนเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้กันว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับกับ เอส โฟร์ Plus Yogiri ครับ และทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ครับ
กลับมาที่ Outdoor Studio ของเรานะครับเพื่อนๆครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคู่นี้ เอส โฟร์ Plus Yogiri นะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบ นะครับ และหน้าเท้าสูงที่ สามสิบสี่ drop อยู่ที่ หก นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท คือราคาป้ายในประเทศไทย ส่วนตัวผมได้มาที่ สองหมื่น เยน สี่พันห้าร้อย บาท ใครไปญี่ปุ่นนะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็แนะนำเลยฮะ ลองดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากสนับสนุนป้ายไทยนะ ก็จัดกันไป เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ คือราคาค่าตัวของ เอส โฟร์ Plus Yogiri คู่นี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ เอส โฟร์ Plus Yogiri จาก ASICS ครับ ใครชอบรองเท้าคู่นี้ติดตามมาตั้งแต่ เอส โฟร์ รุ่นแรก และจนถึงปัจจุบัน เอส โฟร์ Plus แล้วยังไม่ได้เป็นเจ้าของสักทีนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หรือใครที่ได้มีโอกาสลองแล้วนะครับ รู้สึกอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้ ช่วยคอมเมนต์บอกกันให้เรารู้กันหน่อยนะครับ และสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่นี้ คู่นี้ หรือว่าคู่นี้ก็ตามนะครับ แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ